ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ ผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวทำให้ต้องรับประทานยาหลายชนิด จะใช้ยาอย่างไรให้ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ไปฟังคำแนะนำจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ การใช้ยาในผู้สูงอายุควรต้องรู้เรื่องใดบ้างคะ
ค่ะ ผู้สูงอายุมักจะมีโรคประจำตัวหลายโรค ต้องมาพบแพทย์หลายท่าน ทำให้ต้องรับประทานยาหลายชนิด ดังนั้นควรจะต้องทำความเข้าใจว่าใช้ในการรักษาโรค หรือรักษาอาการอะไรบ้าง รวมถึงผลข้างเคียงที่เกิดจากการใช้ยา เพื่อให้เกิดความมั่นใจในการรับประทานยาตามที่แพทย์สั่ง ในกรณีที่มีปัญหาจากการใช้ยา ควรขอคำแนะนำหรือถามคำถามให้ได้คำตอบอย่างชัดเจน ในกรณีที่ผู้สูงอายุมีอาการหลงลืม แนะนำให้นำผู้ติดตามเข้าไปรับฟังคำอธิบายการใช้ยาจากแพทย์ผู้รักษาด้วยค่ะ
ทำอย่างไรให้ผู้สูงอายุรับประทานยาได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพคะ
ต้องอ่านฉลากยาให้เข้าใจว่ายาตัวนั้นต้องรับประทานก่อนหรือหลังอาหาร วันละกี่ครั้ง ครั้งละกี่เม็ด ผู้สูงอายุไม่ควรปรับขนาดยา หรือไปซื้อยามารับประทานเอง โดยที่ไม่ได้ปรึกษาแพทย์ เนื่องจากยาบางชนิดอาจจำเป็นที่จะต้องได้รับการตรวจ และให้แพทย์ปรับเปลี่ยนขนาดยา อีกทั้งไม่ควรนำยาจากผู้อื่นมารับประทาน แม้จะเป็นโรคเดียวกัน เนื่องจากโรคบางโรค ยาบางชนิด ควรจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับคุณสมบัติของผู้ป่วยรายนั้นๆค่ะ
ขอคำแนะนำวิธีที่ช่วยผู้สูงอายุไม่ให้ลืมรับประทานยาด้วยค่ะ
ภาวะหลงลืมการรับประทานยาในผู้สูงอายุ ควรมีผู้ดูแลมาช่วยในการจัดยา นำยามาให้รับประทานตรงตามเวลา หรือบางครั้งอาจจะต้องจัดเตรียมกล่องยา ระบุจำนวนยา เวลาที่รับประทาน แบ่งแยกช่องยาให้ชัดเจน ในกรณีที่ยาบรรจุอยู่ในแผง แนะนำให้ตัดตามขนาดเม็ดยา และนำเม็ดยาออกมารับประทานเมื่อจะรับประทานเท่านั้น เนื่องจากยาบางชนิด อาจจะมีความไวต่อความชื้นและแสงทำให้เสื่อมสภาพได้ ส่วนในเรื่องของเวลา แนะนำว่าอาจจะใช้อุปกรณ์ช่วย เช่น นาฬิกาปลุก หรือมือถือเพื่อเตือนเวลาในการรับประทานยาค่ะ
แม้สูงวัยขอให้ใจแข็งแรง ชวนผู้สูงอายุออกกำลังกาย สุขภาพดีไปด้วยกัน และพบกันสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน